เป็นยังไงบ้างครับพี่การบริการของทางร้าน
บริการดีมากครับ
ก็
ให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นจนจบอะครับ
ครับแล้วในส่วนของตัวรถเป็นยังไงบ้างครับพี่
ตัวรถสวยดีครับสวยมากเลย
ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มา อยู่กับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับสมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองโคราชเนาะแล้ววันนี้ก็อยู่กับเบียร์นะครับแล้วก็น้องเอ็มแล้วก็วันนี้เบียร์อยู่กับพี่กฤษดานะครับ
ครับ
พี่กฤษดามาจากที่ไหนครับ
มาจากปทุมธานีครับ
ปทุมธานีเนาะแล้วก็วันนี้มารับรถคันนี้เลยนิสสันเทียน่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
เครื่อง 2005 ครับคันนี้ เป็นรถในฝันใช่ไหมครับพี่เห็นพี่บอกครับ
ครับ
พี่กฤษดาทำอาชีพอะไรครับพี่
ทำอาชีพโรงงานครับเกี่ยวกับโรงงาน
อ๋อพนักงานบริษัท
บริษัทครับ
ครับ ครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับพี่การบริการของทางร้าน
บริการดีมากครับ
ก็
ให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นจนจบอะครับ
ครับแล้วในส่วนของตัวรถเป็นยังไงบ้างครับพี่
ตัวรถสวยดีครับสวยมากเลย
ครับ สวยเนาะ
ครับ
เบียร์ก็สวยสวยหรูสปอร์ตเลยแหละครับนิสสันเทียน่าครับแล้วก็เบียร์ก็ขอบคุณพี่กฤษดานะครับที่ไว้ใจออกรถกับทางร้านเรานะครับพี่แล้วก็ท่านใดที่สนใจรถยนต์มือสองคุณภาพดีนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือ
ครับ
อะไรก็ตามเนาะเราทางร้านเรารับขายทุกเงื่อนไขยังไงก็ทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับเดี๋ยวทิ้งเพจไว้ให้ด้านล่างเนาะหรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0635257577 นะครับวันนี้เบียร์กับพี่กฤษดาก็ขอลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณพี่กฤษดามากนะครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ